อีกเจ้าหนึ่งนะคะมาจากอำเภอลำดวนผืนนี้เป็นลายอะไรจ๊ะ
ร้อยเส้นค่ะ
โอ้ร้อยดาวร้อยเส้นเนาะ
ค่ะ
โอ้ผืนนี้สวย มีเชิงอะไรดอกชบาหมอ
ดอกชบา
แล้วก็พิกุลเนาะ ใช่ไหม
พริกไทยค่ะยกยกดอกพริกไทย
ทอทอ ทอทายกดอกเม็ดพริกไทยเนาะห้าตะกอหรือหกตะกอผืนนี้
ห้าตะโกค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูซิ มีหน้านาเอายกหน่อยเร็วยกยกขึ้นข้างบนให้แพทย์ดูหน่อยให้คุณผู้ชมมา ช้อปปิ้งออนไลน์ชมกันเพลินๆอ่าสวยอ่ะมาดูผืนนี้ผืนนี้ก็สวยคืออะไรคะ กระโปรงปลิวหมดแล้ว
เฮ้ยอันนี้สเต็กเวล
นี่นี่นี่
อันนี้
อันนี้สร้อยดอกหมาก
อันนี้สร้อยดอกหมาก
นี่ดอกหมากบ่นี่
อันนี้สร้อยดอกหมากค่ะสวยไหมละออไหมละออ
ละออค่ะ
ละออจ้ะ
ละออจะนับจะนอยจะนาย
ละออจะนับจน
นี่นะบางในรายงานนี่จะนับในสไลด์สไลด์
สไลด์สไลด์สดกระนิว
สรันนะนะ สรันก็โยโตติงโต
สรันสรัน
นี่ค่ะสร้อยดอกหมาก
สลันข้างหน้าข้างลือข้างหน้าข้างกล้อมกันนี
ทอทอเป็นอะไรนะเครือสมอหมอ
้
ไม่ค่ะโสดกระนิว
ทอเป็นอะไร อ๋อทอทอ
อันไหนบนอันไหนล่างก็ได้ใช่ไหมนี่
ทอสอดอะไรคะน้องน้องแหวว
จ้า
อันนี้โสดหางกระรอกจ้ะ
ทอสอดหางกระรอกแล้วยกดอกอีกใช่ไหมเนี่ย
จ้ะแต่อันนี้ไม่โสด
ยกดอก ยกดอกอะไรนี่
เป็นสีธรรมชาติค่ะ
อันนี้เอ่อเอ่อสร้อยดอกหมาก
ยก เออสร้อยดอกหมากแล้วยกดอกตรงกลางอะไร
เป็นลายพริกไทย
สีธรรมชาติ
อ๋อเม็ดพริกไทยโอ้ผืนนี้สวยมากเลย
จ้ะ งาม สวยเนาะ
มีตีนมัน
ผืนนี้สวยมาก
มีตีนมันกัน
เอ่อ
ผืนนี้สวยมาก
ไม่ใช่ตอนฉันซื้อไอ้ดม ลายนี่เอง
ถ้าพูดไม่ให้พูดไม่ให้นี่คือภูมิตีนสิ้นอย่างนี้เออ
แค่จับบาน
อันนี้เป็น
แค่ลายไม่โสด
ย้อมสีธรรมชาติค่ะย้อมสีธรรมชาติ
อันนี้อยู่ที่
ผ้าไหมโฮอ่ะ
นี่ก็เลย
เดี๋ยวไปทางนี้ต่อยังไม่จบมากัน มากันนะคะ อ่ะมาโชว์ใหม่วันนี้เป็นถ่ายไปคลิปเป็นคลิปนะคะอันนี้ลายค่ะอะไรคะพี่
มีลายใบโพจ้ะ
ลายใบโพหกตะกอมีละหกตะกอลายมีอะไรนะ อ่าลาย <laughs> จะพูดว่า
ลายใบโพ
ลายใบโพทอยกดอกลายลูกแก้วนุ่ยเตอพูดไม่ถูกสักทีเลยเบื่อตัวเอง
เจริญลายนะพี่
ไม่ใช่รีบพูดน่ะรีบจะไปไหนก็ไม่รู้ อ่าอันนี้ลายอะไรคะ
นี่ลายเขาเรียกว่าลายนางนางงาม
นางงามนางงามแปลงโฉมเหรอ <laughs> นางงามแปลงโฉมอันนี้อะไรคะ
ลายนาคีค่ะ
ไหนดูสิ อ๋อเดี๋ยวนะ อ่านาคีเดี๋ยวน้ำแพทย์ พี่เก็บเองเด้อ
จ้า
<laughs> ช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ให้อะลายนาคีอันนี้ทอสามตะกอใช่ไหม
ตามสบายตามสบาย ใช่ค่ะจ้ะ
สามตะกอเคมี
จ้ะ
นี่เจอต้องเจอแสงตรงนี้ค่ะ เนาะแล้วนี่ลายอะไรคะโคมใหญ่บอก อันนี้อะไรนะ อันนี้โคมใหญ่ไหม
จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลายโบราณเนาะ
จ้า
อันนี้ย้อมสีธรรมชาติจากโฮ
จ้า จ้าโหธรรมชาติค่ะเป็นลาย
เนาะ โฮธรรมชาติสีพวกนี้คือทำจากอะไรนะ
ตัวไหนคะอ๋อตัวนี้จะแดงคลั่ง
เนี่ยค่ะ ค่ะ
จะย้อมคลั่ง
ข้างแล้วทำไมได้สีน้ำตาล
แล้ว น้ำตาลก็เอาแดงลงโคลนค่ะ
แดงลงโคลนจึงได้แบบนี้เนาะ
แดงลงโคลนก็ออกน้ำตาลจ้ะ
แล้วได้เขียวคือเขเขเข
จ้ะจากเขมัดเขแล้วก็ลงโคลนก็ออกเขียวค่ะ
เขมาเขลงโคลนแล้วออกเขียว
จ้ะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นย้อมสีธรรมชาติของมัดหมี่โฮ
จ้ะ
ผ้าไหมสุรินทร์แท้ทอมือแล้วก็เป็นราชินีผ้าไหมเนาะก็คือแบบนี้เนาะอันนี้มีหน้านางเอาโชว์หน้านางหน่อยอะ
จ้ะใช่ค่ะ จ้ะ
โชว์หน้านางนะคะ อ่าโชว์หน้านาง บางคนบอกว่าไม่ชอบมีหน้านางไม่ชอบมีชายครุย
จ้ะ ตัดออกได้จ้ะตัด
แม่ค้าก็เลยบอกว่าต่อไปทำยังไงดีคะทำงานสั่งออเดอร์
จ้ะ
<laughs> อ่าผืนนี้สวยเนาะ
จ้ะ
อ๋อย้อมสีธรรมชาติไหนไหม
จ้ะย้อมธรรมชาติ
เออเดี๋ยวกล้องมันไม่ได้แสงเลยมาทางนี้ดีกว่า นี่ค่ะนี่นี่นี่อ่า นะสวยนะสามตะกอเนาะ
จ้า
อ่านี่เรียกสามตะกอเดี๋ยวแพทอยากรู้ว่าผ้าคลุมไหล่ราชวัตร ธรรมดาที่ไหนเนี่ยเออเอาลองคลุมไหล่ให้หนูดูซิว่าไฮโซไหมนี่ <laughs> ใส่แล้วดูแพงไงนะ
คนคลุมไม่ ใส่แล้วดูแพง
อ๋อใส่แล้วดูแพงเออสวยนะ นี
คือธรรม่ชาติค่ะ
สีธรรมชาติเนาะ อ่า ธรรมชาติโทนเดียวกันเนาะย้อมจากอะไรเอาสีธรรมชาติเล่าให้ฟังหน่อย
ย้อมตัวนี้ตัวนี้ย้อมไอ้เหลืองเหลืองนี่ย้อมคลั่งย้อมเข
ย้อมจากอะไร เข
เตบวกประโหดแล้วก็
เขบปงโหด
สีออกน้ำตาลนี่ก็เม็ดมะขามลงโคลนค่ะ
อ๋อเม็ดมะขามลงโคลนยาวเท่าไหร่นี่
เม็ดมะขามลงโคลน ยาวสองเมตรค่ะกว้างหกสิบห้าเซนค่ะ
ยาวสองเมตร อ๋อโอเค แล้วเนี่ยลายอะไรอ่ะราชวัตรแต่แบบแต่ว่าราชวัตรลายนี้สวยเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ราชวัตรเหมือนกันค่ะ จ้ะ ค่ะ
แปลกไปแบบเนาะ
จ้ะมันจะเป็นลายสีธรรม
อันนี้หมักหมักหมักอะไรย้อมสีจากอะไร
ตัวนี้ก็หมักโคลนค่ะตัวนี้ก็ย้อมย้อมเหมือนกันตัวนี้คล้ายคล้ายกันแต่ตัวนี้เพียงแต่ใช้ประโหดเยอะกว่าตัวนี้ใช้เคเยอะกว่ามันจะออกเข้ม
อ๋อ เออผืนนี้สวยมากเลย
จ้ะ จ้ะ
เนาะใครสนใจผ้าคลุมไหล่
จ้ะ
ใช่ไหมผ้าคลุมไหล่เนาะ
จากผ้าคลุมไหล่ลายราชวัตร
ถ้าไปอาบน้ำยาเนี่ยจะอ่อนนุ่มเลยเนาะ
ไหมจ้ะ ไหมบ้าน
อ่านี่ค่ะไหมบ้านเนาะ ไหมบ้าน
อันนี้พึ่งดี
อ่าอันนี้สิ
อันนี้คล้ายๆกัน
อ๋อ โอ้ลมฝนจะตกแล้ว
คล้ายๆกันแต่ถ้าตัวนี้ ถ้าตัวนี้จะย้อม
ตัวนี้เล่นสีอะไรอ่ะโอ้ฝนจะตกแล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ย้อมดอกอัญชันค่ะ ตัวนี้ย้อมดอกอัญชันแต่จะมีหน้านางค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะดอกอัญชัน
อัญชันติดด้วยนะ
จ้ะ อัญชันอัญชันบวกใบขี้เหล็กลงโคลนค่ะมันออกเขียว
อัญชัยใบขี้เหล็กบวก เอาใหม่สิอัญชัน
อัญชันสีม่วงใบขี้เหล็กลงโคลนจะออกสีเขียวค่ะ
เออ อ๋อธรรมชาติได้จริงๆเนาะ
จ้ะ จ้ะได้ค่ะ
คืนนี้ได้จริงๆอ่าสวยมีหน้านางด้วย
จ้ะ
อ่าถ้าสนใจทักมาเดี๋ยวน้องแพทจะขอเบอร์แม่ค้าไว้นะคะน้องแพทจะไปอีกร้านหนึ่งก่อนเดี๋ยวจดกระดาษให้หนูหน่อยเด้อ
จ้ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวมาหาร้านนี้ก่อน อ่าอันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะทองบอกอะไรทองนะ อ๋อเขียนทอง อู้สุดยอดเลย
พันหนึ่งร้อย
อ่าเดี๋ยวโชว์ก่อนนะ โชว์ก่อนนะ อ่ะปูให้หนูดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเอาสโรงบอก อ่ะกลางหน่อยเร็วขีดอะไรนะขีดทองบอก
เขียนทองผ้าไหมเขียนทอง
เขียนทอง คือหลังจากที่ทอเสร็จแล้วมาเขียนทีหลังบอก
จ้า
โอ้โหมันติดกันอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้เขียนมาใหม่
อ๋อมันเลยติดกัน
จ้าไม่เป็นไรเวลานุ่ง
อืม ทอกี่ตะกอสาม
สองค่ะ
สองบอก
จ้าอันนี้สอง
สองแล้วก็ไปเขียนทีหลังอู้เขียนเวลากี่เดือนกี่ปีจะเสร็จนี่
โอ้ห้าวัน
ห้าวันเก่งแท้อู้ สีอะไรคะเนี่ยสีอะไร
อันนี้มันสีออก
โอรสเนาะ
ไม่ออกน้ำตาลน้ำตาลทองน้ำตาลทอง
อ๋อน้ำตาลทองเนาะ โอ้สวยเนาะ สวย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  เดี๋ยวโชว์ไหนอีก
แม่ค้าเลย
โชว์ไหนอีกนี่ค่ะ ผ้าไหมลายสวยๆ เดี๋ยวพอดีกำลังเจรจาขายอยู่เลยไม่รบกวนเนาะ
แล้วแต่เองสะดวกเลยเขาก็มีตังค์อยู่คือเขาก็โอนเหมือนกัน
อันนี้นี่อันนี้เป็นร้อยดาวร้อยร้อยดาวแต่ว่าสามตะกอเนาะ อ่าโอเค อ่ะ นี่คือตลาดมายังไม่เยอะนะคะ ตลาดยังมาไม่เยอะเอาคุณยายจะเก็บแล้ว อ่าคุณยายเดี๋ยวให้กำลังใจคุณยายก่อน คุณยายมาจากอำเภออะไรคะ
ผัดตู
ตาตูคุณยายวันนี้ขายได้กี่ผืน
ได้สี่ผืน
นี่หน่อยเนาะ เอออ่ะเดี๋ยวชมสิคุณยายมาจากท่าตูมคุณยายเคยทอไหม
พออยู่
บ่อนี่กี่ตะกอคะ
อันนี้สองตะกอ
อืมสองตะกอจะสีแบบนี้เนาะ อ๋อนี่คือสองตะกอ นี่คือสองตะกอนะคะ เออ อันนี้ผ้าไหมราชวัตรเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเขาจะได้มาชมเนาะยายคุณยายเก็บไปเลยนะคะจะบ่ายโมงแล้วค่ะอ่าโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมมากันนะคะทุกวันเสาร์ค่ะอันนี้เป็นเสาร์แรกที่กลับมาใหม่สวัสดีค่ะ